อย่ายอมแพ้ต่อความฝันของคุณ ไม่ว่าใครจะพูดอะไรก็ตาม New Sales Master สมพรจารี สวัสดีค่ะ แนนขอบคุณพระเจ้านะคะ ที่พาแนนมาเจอธุรกิจที่เรียกว่าอะโทมี่ ขอบคุณแม่ ขอบคุณลูกสาว ขอบคุณสปอนเซอร์และ partner ทุกคนที่ทำให้แนนมายืนอยู่ในวันนี้นะคะ เมื่อ 5 ปีที่แล้ว พ่อของแนนจากไปด้วยโรคมะเร็งปอดค่ะ และแนนก็กำลังรักษาตัวจากอาการป่วยหนักด้วยโรครุมเร้าหลายโรคเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นนิ่วในถุงน้ำดีริดสีดวงในลำไส้ และเนื้องอกในมดลูก ตอนนั้นน้ำหนักแนน100 กิโลค่ะ แนนมีโรคหลายอย่างมากมายเลย แล้วก็ยังมีปัญหาครอบครัว หลังจากเสียพ่อไปแล้ว กลับไปบ้าน สามีก็ไล่ออกจากบ้านค่ะ แนนตัดสินใจหอบลูกกลับบ้านมาอยู่กับแม่ที่พะเยา แล้วก็เหมือนกับปัญหามันไม่จบค่ะ แม่ก็ป่วยเป็นเบาหวาน แล้วก็ต้องผ่าตัดตาทั้งสองข้าง ตอนนี้แนนไม่มีทั้งพ่อ ไม่มีทั้งสามี แนนต้องสู้ เพื่อแม่แล้วก็ลูกสาว แนนไม่รู้จะทำยังไง แนนก็เลยตัดสินใจเริ่มต้นขายของที่บ้านที่พะเยาค่ะ โดยการขายแซนด์วิช ขายน้ำแถวบ้าน ได้เงินมา600 บาท ในเดือนนึงแนนมีค่าใช้จ่ายเยอะมาก แม่ก็ต้องดูแล เพราะว่ายังไม่หาย ลูกก็ต้องเรียนหนังสือ แนนก็มานั่งคิดว่าจะทำยังไง มันจะมีหนทางอะไรบ้าง แล้ววันหนึ่งเพื่อนที่ไม่เคยเจอมา18 ปีค่ะ ก็ทักมา แนนก็พอจะรู้ว่าเขาทำอะไรอยู่บางอย่างนะคะ ก็เลยชวนเพื่อนอีกคนนึงไปหาเพื่อนคนนี้ แนนตกใจมากค่ะ จากที่เขาไม่สวยอะค่ะ ตอนเนี้ยเขาดูดี และสวยขึ้นจริงๆค่ะ แนนก็เลยว่าจากที่คนไม่สวยมาเป็นคนสวย วันหนึ่งแนนต้องสวยเหมือนเขาให้ได้ เขาก็พูดถึงเรื่องราวการทำงาน การสร้างรายได้จากธุรกิจอะโทมี่นะคะ แนนฟังแล้วแนนก็เลยมั่นใจว่า แนนต้องทำเหมือนเขาให้ได้ แนนก็ตัดสินใจสมัครนะคะ แล้วก็ซื้อเอเดมอะค่ะ ไปให้ลูกสาว เพราะว่าลูกสาวอะมีปัญหาเรื่องกลิ่นตัว แล้วก็โดนเพื่อนบูลลี่มานะคะ แนนยังท้าทายกับเพื่อนว่า ถ้าลูกสาวใช้แล้วไม่หาย ฉันจะไม่ใช้สินค้าอะโทมี่ และไม่ต้องมาชวนฉันทำธุรกิจนี้ ผ่านไป3 วันค่ะ ลูกสาววิ่งมาบอกอย่างดีใจว่า แม่ ลูกใช้เอเดมมา3 วันเนี่ย เพื่อนบอกว่าไปทำอะไรมา มันไม่มีกลิ่นตัวแล้ว มาอยู่กับฉัน มาอยู่กลุ่มกับฉัน แนนขอบคุณอะโทมี่นะคะที่ทำให้ลูกสาวของแนนไม่โดนเพื่อนบูลลี่ณวันนี้ค่ะ แนนเลยตัดสินใจ โทรไปบอกเพื่อนว่า ฉันจะทำ แต่ฉันไม่มีทุน เพื่อนบอกว่าไม่เป็นไร แกมีทุนเท่าไหร่ แนนมีเงินอยู่600 บาทจากการขายแซนด์วิชวันนั้นแนนตัดสินใจเลิกธุรกิจ แซนด์วิชกับน้ำค่ะ แล้วก็สปอนเซอร์ให้เอาแปรงสีฟันมาขาย1ชุด แนนได้กำไร200 บาทแนนดีใจมากค่ะ แนนเลยตัดสินใจ เดินไปหาสปอนเซอร์ว่า แนนอยากสำเร็จ ให้ทำยังไงสปอนเซอร์บอกว่าสิ่งแรกคือตั้งเป้าหมาย แล้วก็ให้แนนทำงานขั้นพื้นฐานก็คือทำ8 คอค่ะ เข้าประชุม แนนทำทุกอย่างเพราะแนนอยากสำเร็จ แล้ว มีอยู่ครั้งหนึ่งแนนยังไม่ได้มาเพราะว่าตอนนั้นแนนยังไม่มีรายได้ที่จะมางาน Success สปอนเซอร์ก็ให้ไปที่ศูนย์ค่ะ ไปดู ผ่าน ไลฟ์สดเนี่ยค่ะ คนสำเร็จเขาบอกว่า ถ้าอยากสำเร็จ ต้องมางาน Success ให้ได้36 ครั้ง แนนตัดสินใจเลยค่ะมุ่งมั่นตั้งใจทำตอนเช้าขับมอเตอร์ไซค์ไปส่งลูกเสร็จก็ไปหาสปอนเซอร์ตอนบ่ายก็ไปแนะนำสินค้าให้กับลูกค้า แล้วก็ แนนอะ ขับมอเตอร์ไซค์มา8 เดือนค่ะ จนมาสำเร็จ ได้เป็น sales master วันนี้ค่ะ หลังจากที่แนน เริ่มมีรายได้ แนนก็หันมาทาน อาหารเสริมของอะโทมี่เพื่อที่จะ ทำให้น้ำหนักจาก100 กิโลค่ะ มัน ลดลงตอนนี้จาก100 กิโลลดเหลือ80 กิโลแล้วค่ะ และที่ดีใจมากๆก็คือเนื้องอกในมดลูกของแนนหมอบอกว่าตอนนี้มันไม่มีแล้วค่ะ ขอบคุณที่ วันนั้นแนนตัดสินใจเลือกอะโทมี่เป็นธุรกิจที่สามารถจะทำให้แนน มีเงินเลี้ยงแม่กับลูก และแนนคิดว่า แนนจะส่งลูก ทำธุรกิจนี้แล้วก็ไปถึงเมืองนอกค่ะ สุดท้ายนี้แนนอยากจะบอกทุกคนว่า สิ่งสำคัญที่แนนทำในวันนั้นกับสปอนเซอร์คือไม่เถียงค่ะไม่ถามทำตามอย่างเดียวสปอนเซอร์บอกไปซ้ายแนนไปซ้าย สปอนเซอร์บอกเลิกเที่ยงคืนนะวันนี้เลิก ไปขอให้ได้ PV แนนทำทุกวันไม่มีวันหยุด ไม่ว่าจะฝนตกไม่ว่าจะแดดออกไม่ว่าจะร้อนแค่ไหนไปกับสปอนเซอร์ค่ะ และวันนี้แนนก็ขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะ โดยเฉพาะ partner ของแนน แนนจะจับมือเขาแล้วก็จับมือสปอนเซอร์ไปด้วย ไปสู่ตำแหน่ง Imperial ค่ะขอบคุณค่ะ